ไม่เห็นเนื้อนวลที่นั่งคลำใจหมุน เวียน คอยดัก
อ่าสวัสดีทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการทะลวงปล้องนะฮะ ไม้ที่เราคัดแล้วนะเราก็จะนำ มาขึ้นแท่นอย่างนี้นะครับ เมื่อขันชะเนาะแน่นแล้วนะ เราก็จะเจาะ จากส่วนปลาย มาส่วนต้นครับ เพื่อความสะดวกในการเจาะนะครับถ้าเกิดเราเจาะจากส่วนลำต้นนะครับ เนื้อจะหนานะครับ จะทำให้การเจาะนั้น มีความลำบากนะแล้วก็ใช้พลังงานเยอะนะครับและอุปกรณ์การเจาะนะครับเป็นสว่านไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ที่ถนัดนะฮะ เราก็จะสว่านนะฮะซึ่งมีความยาว ระยะหกเมตรสิบเซนนะครับ เราก็จะใช้ เหล็กเส้นนะครับแบบนี้นะขนาดเท่ากับดอกสว่านหรือดอกสว่านก็จะใหญ่กว่านะครับเราก็นำมาเชื่อม ต่อกันนะครับเป็นหลอดจับนะฮะเราจะผ่าผ่าไว้ครึ่งหนึ่งนะผ่าเป็นรูเล็กๆตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ จับหลอดนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็คือเวลา เราจับเราก็จับประมาณนี้นะฮะหรือขนาดสองข้างอย่างนี้นะครับถ้าความยาวนะฮะแล้วอีกคนนึงก็จะ แทงนะครับแล้วเราก็ประคับประคองประคองอ่าดอกสว่านอย่างนี้นะครับ ไอ้ตัวนี้จับเพื่อไม่ให้มือเราไปสัมผัสกับตรงนี้นะฮะ มันก็จะไม่เจ็บนะฮะแล้วก็จะประมาณนี้นะครับแต่ต้องใส่ถุงมือด้วยนะครับนิรภัยนะครับซึ่งข้างในนี้จะจะแข็งแรงนะครับ อันนี้ป้องกัน ของตกหล่นใส่ศีรษะนะครับ หรือใส่ประมาณนี้นะครับ เครื่องมือทำงานนะครับและก็ที่สำคัญคนที่ทำงานเนี่ยคนเจาะต้องใส่แว่นตานะครับตามมาชมเลยครับ นี่นะแทงเข้าที่ส่วนปลายของลำต้นนะฮะ การเจาะ เป็นคู่เลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ คู่อย่างนี้เลยนะครับเจาะทีเดียว สองเครื่องนะ การจับนะครับเราก็จะจับลักษณะแบบนี้นะฮะ เราก็ต้องมีหลอดนะครับสำหรับ ประคองนะ จะค่อยๆแทงนะครับก็จะมี คนหนึ่งนะครับคอยประคอง ด้านนี้นะครับ ขณะที่เราเจาะ แทงจนสุดสายนะครับแทงจนสุดดอกสว่านเรียบร้อยนะครับเราก็ค่อยๆดึงออกนะครับ อย่างนี้นะครับค่อยๆดึงออก ส่วนสายรัดนะครับเราต้องรัดให้แน่นนะฮะครับต้องรัดให้แน่นเลยนะครับเพื่อไม่ให้ ลำต้นของไม้นะครับขยื่นนะครับหรือขยื่นได้น้อยที่สุดนะครับพอเราเจาะเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องทำสัญลักษณ์ไว้นะครับโดยการใช้ชอล์กเขียนนะ ทุกครั้งที่ เจาะเสร็จนะครับถ้าเกิดความร้อนนะครับหรือว่า ทะลวงยากเราก็ใช้น้ำมันหล่อลื่นนิดหน่อยนะฮะทาดอกสว่านนะครับ วันหนึ่งก็ได้เต็มที่ประมาณสี่ร้อยลำนะฮะ ต่อหนึ่งชุดนะครับถ้าสองชุดก็ได้ประมาณแปดร้อยลำต่อหนึ่งวันนะฮะ ดอกสว่านที่มีความสั้นลงมานะครับ ให้เหลือประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบนะฮะ แล้วก็มาตามแทงอีกทีหนึ่งครับตรงนี้นะฮะ คือตามแทงส่วนโคนนะครับ ตอนนี้จะเป็นส่วนที่เจาะยากที่สุดเลยนะครับ นี่นะฮะก็จะเป็นจากนั้นนะครับ หลังจากที่เราเจาะทะลวงปล้องเสร็จเรียบร้อยนะฮะเราก็จะมาทำการทะลวงข้างนะครับ การทะลวงข้างก็เราจะทะลวงเฉียงๆอย่างนี้นะครับ นี่นะฮะทะลวงข้างเพื่อให้มีอากาศเข้าไปใน ลำไม้ไผ่นะครับ นี่นะครับ การทะลวงข้างแบบนี้นะครับ จะใช้สำหรับ ส่วนลำต้น ที่เป็นโคนนะครับที่เรา ไม่สามารถเจาะได้นะครับปิดบางต้นนะฮะลักษณะแบบนี้นะเนื้อจะหนานะครับบางทีเราเจาะไม่ได้เพราะข้อสั้นนะฮะ บางทีมัน มันตันนะฮะเราก็ต้องมาเจาะข้างในลักษณะแบบนี้นะครับในส่วนของข้อไม้ไผ่นะฮะ ให้ทะแยงนะครับ เนี่ยฮะให้ทะแยงอย่างนี้นะครับจาก ข้อหนึ่งมายังข้อหนึ่งนะฮะ ตรงจุดอ่าตรงจุดที่ เป็นปล้องของไม้ไผ่อย่างนี้นะครับเนี่ยฮะอย่างเงี้ยดูนะครับ เนี่ยน้ำนะครับก็จะ วิ่งเข้ามาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็มาช่องนี้นะครับ ได้สองข้อนะฮะน้ำก็จะเข้า มาด้วยกันนะครับจะแทงตรงระหว่างข้อไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าแทงตรงเนี่ยน้ำอีกข้อหนึ่งจะเข้ามาไม่ได้นะฮะ อันนี้คือกรณีที่เราไม่สามารถเจาะ ตรงส่วนของ ลำต้นส่วนโคนนะครับที่เจาะไม่เข้านะฮะในลักษณะแบบนี้นะฮะรูเขาจะเล็กนะฮะแล้วก็ สว่านอาจจะเจาะได้แต่มันก็อาจจะเจาะยากนะครับแต่นี่คือสาธิตให้ดูนะฮะจริงๆแล้วเราก็เจาะทะลวงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ลำหนึ่งเราจะเจาะประมาณสามรูนะครับ เพื่อไล่อากาศนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาชมนะครับก็คือในลักษณะแบบนี้นะครับสามรูนะฮะเพื่อไล่อากาศนะครับ จาก ส่วนลำต้นจนถึงปลายนะครับ กะระยะห่างประมาณสัก เมตรห้าสิบนะฮะ นี่ครับนี่ครับก็จะเจาะไปในลักษณะนี้นะฮะตามข้อนะครับข้างๆของลำต้นนะฮะ ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีจนถึงปลายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อไล่อากาศนะครับเพื่อไม่ให้เป็นสูญญากาศเวลาเราแช่น้ำยานะครับ น้ำก็จะเข้าได้เต็มที่นะถ้าเราไม่เจาะด้านข้างของลำไม้ไผ่นะครับก็อาจจะเกิดสูญญากาศอยู่ไม้ไผ่นะครับทำให้น้ำยานั้นเข้าไม่ถึงโดยเต็มที่นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องเจาะด้านข้างนะครับเพื่อเป็นตัวระบายอากาศนะครับเป็นการไล่อากาศนะครับเพื่อให้น้ำยานั้นเข้าได้เต็มที่และร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะสกัดนะครับ เอาแป้งที่อยู่ในไม้นะครับซึ่งเป็นอาหารของปลวกและมอดนี่นะครับออกมานะครับน้ำยาตัวนี้ก็จะดึงแป้งออกมาจากลำไม้ไผ่นะครับ แปรงทะลวงปล้องเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเรียบร้อยแล้วนี้นะครับ เพื่อที่จะ ไปแช่น้ำยากันปลวกและมอดกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเจอกันที่คลิปต่อไปครับ